สวัสดีครับโซดาแฟมิลี่มาแล้วเด้อครับ ตอนนี้ผมตัดหญ้าใกล้แล้วแล้วเด้อ เหลือแต่ขึ้นไป เหลือแต่เดี๋ยวเด้อ เหลือแต่หม่องเคียงนี่ขึ้นไปสุดทางพุ่นละก็แล้ว คันแท้ผมก็ใกล้ขาดแล้วเด้อครับนี่ นี่ พอสิหาแนวมาอุดอยู่ได้บุ นี่ครับเสียติ้งเดียว บักเลิกนี่เด้อครับนี่ มันเลิกธรรมดา <coughs> นี่ผมพาไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นแล้วไป ตอนนี้เพิ่นก็เอากระเบื้องโล่งกันแล้วเด้อครับ ไม้เพิ่นตอกไว้ข้างหลังกระเบื้องไว้ข้างหน้าเด้อครับ แล้วเพิ่นก็เอาดินลงแล้วบัดนี้ นี่ดินเพิ่นก็คนเอาอยู่กันแท้นี่ละดิน รถดำเขามาส่งบ่ได้ครับ บ่มีทางเขาครับ แม่นค่าปลาเขา
โอ้หมดแดง
มดแดงน้อยก็หลายหลายกัดตีนเป็นน้องมาซั่น ตอนนี้ไอ้เบลเราก็พังดินลง พังตรงนั้นมันสิบ่ขาดอีกติ
บ่
ฝนมาเมื่อแรงอีกมุนหมดเด้ นี่
ขาดออกนี่ไหลออกมึงนี่ไหลปล่อยมันไหลออกนี่อยู่นี่
นี่ครับ เพิ่นคนดินลงมาแล้ว ของผมก็สิได้เฮ็ดอยู่ดอกบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกตกมาอีกบ่แรงนี่ งานสร้างเลยครับ ครับ ตอนนี้อันเพิ่นโทรสั่งรถดำมาแล้วเด้อครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรถดำ
ไปเบิ่ง
ไปไปย่างไปเฮา คันแท้คือบ่เพียงกันนะย่างตกตะหลุม มองมาตักเอาดินนี่เนี่ยนะครับรถดำเฮาเป็นจั่งไดครับ สองล้อครับรถดำคันนี้ ผมมาตักเอาดินก็ไกลอยู่ครับ1 กิโลเมตร นี่เพิ่นเดียวขึ้นมากใน เดี๋ยวถาเบิ่งนะครับ
โอ้ยอย่าว่าแต่หัวหน้า
ทางไหนเพิ่นเดียวขึ้นมาเลยครับ ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เอา นี่ครับเพิ่นเดียวขึ้นแล้วเอาเพิ่นเฮ็ดทางแล้ว เดี๋ยวกำลังตัดทางอยู่เด้อครับนี่ นี่ น้ำขึ้นไหลออกดีใช่ปะเสียงน้ำไหม
ใส่ท่อครับใส่ท่อ
โอ้ไตท่อ
มาใส่บ่ได้ ใส่กระโยดลงนะครับ
เอาพร้อมไปครับพร้อมไป นี่เพิ่นเดียวดินขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้รอรถจะขึ้นได้ไหม มัดเสียกเลยครับ ต้องเอารถเกียรมาดึงครับ รถเกียรคันสีแดงๆนี่แหละสีแดงๆรถเกียร ผู้หนึ่งดึงไปทางพุ่นผู้หนึ่งดึงไปทางพีครับ ชักกระเยอะครับ นี่ครับ นี่ขึ้นได้ปะครับ ไปเบิ้ง โอ้ได้ครับได้ หลีกทางให้รถเหยียบ งานนี้เมียครับเมียงานนี้ นี่ครับ โอ้ ลำบากลำบนปานนี้ตัวแล้วเนาะ นี่ไปแล้วครับไปแล้ว ไปได้ปะเอา เออโอ้ ไปยัง ไป
มาแล้ว
ตอนนี้รถติดลมนะครับ ฝนก็มาพ่อฝนนะครับอันนี้
นี่หรือเปล่าเดี๋ยว นู่นอีกนู่นอีก
ดำเลยครับดำเลย นี่ครับดำแล้วครับ โอ้ รถละเท่าไรเนาะนี่
โอ้
เอ๊ะพ่อน้อง
นักขนาด
รถดินรถเท่าไรพ่อน้อง รถ300
อ่อนบักโจมหัวลง
เที่ยวละ300นะครับ โอ้มีฮอตหนูนะครับ นี่ต้องกำจัดเด้อหนูนี่มันสำคัญ มันเฮ็ดให้มันขุดหูเข้าไปมันซอกคันแท้ ขาดครับ แล้วน้ำก็ ไหล เฮ็ดให้คันแท้หน้าเฮาขาด นี่หนูหลาย คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ